สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดธุรกิจเอ้ ชุติมา ดาราสาวรุ่นใหญ่ ดีกรีนางสาวไทย ครองกิจการไม่ธรรมดา หลังดราม่าอดีตแฟนรุ่นลูก เดือดระอุทั้งโซเชียล จากกรณีฟ้องสุภกิจอายุ 25 ปี นักแสดงและอดีตดาราหนุ่มวัย 25 ปี ได้เดินทางขอร้องความช่วยเหลือ ต่อเพจสายไหมต้องรอด หลังเลิกลากับเอ้ ชุติมา ไม่ยอมส่งค่างวดรถ BMW และบ้าน รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท ทำให้ตอนนี้ถูกไฟแนนซ์ฟ้องร้องตามรถ เพราะอดีตแฟนสาวไม่ยอมนำรถไปคืน และนำรถไปซ่อนจากไฟแนนซ์ ส่วนบ้านที่ถูกยึดไปแล้ว จนทำให้ชื่อตนถูกแบล็คลิสต์ ล่าสุดวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 เอ้ ชุติมา และฟ้องสุภกิจ อดีตแฟนหนุ่มพร้อมคุณแม่ ได้มาออกรายการโหนกระแส หลังแฟนเด็กออกมาแฉ เอ้ ชุติมา ใช้ชื่อซื้อรถบ้าน ไม่ยอมจ่ายจนโดนติดชื่อแบ็คลิสต์และชวนกันเดือดกลางรายการกลายเป็นดราม่าร้อนระอุในโซเชียลตอนนี้สำหรับเอ หรือชุติมาในนาหรือชื่อจริงอุมาพรในนานนท์เป็นนางแบบและนักแสดงสาว ชาวไทยที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี เธอเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าร่วมประกวด นางสาวถิ่นไทยงาม 2530 โดยสามารถคว้าตำแหน่งชนะเลิศในปีเดียวกัน เอ ชุติมาได้เข้าร่วมประกวดนางสาวไทยและชนะเลิศ โดยได้ครองตำแหน่งนางสาวไทย 2530 และได้เป็นตัวแทนร่วมรายการประกวดนางงามจักรวาลเมื่อปี 1987 ซึ่งจัดขึ้นในที่ประเทศสิงคโปร์ อีกด้วยก่อนเธอเปิดตัวในฐานะนักแสดง และต้อนรับนางเอกในเรื่องแผลเก่าออกอากาศทางด้านช่อง 7 ในปี 2531 นอกจากนี้หลักฐานข้อมูล กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ ผ่านระบบวิเคราะห์ข้อมูลบริษัทครบวงจรของ Creaden Data พบว่า เอ ชุติมา นั้นเป็นกรรมการบริษัทหนึ่งแห่ง ถือหุ้น 2 รายการมูลค่าทั้งหมด 345,876 บาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ บริษัทเศรษฐีรวยทรัพย์ 888 จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2564 พบรายชื่อนางสาวอุมาพร ในนานนท์เป็นหนึ่งในกรรมการบริษัทถือหุ้นจำนวน 5,000 หุ้น หรือ 50% มูลค่า 0 บาท ดำเนินกิจการบริการจัดหางานนักแสดงดาราพิธีกรงานพริตตี้ จดทะเบียน 1 ล้านบาท ยังไม่พบรายงานแจ้งผลประกอบการแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังพบว่าได้ถือหุ้นบริษัทโอกาสทองคอร์ปอเรชั่นจำกัด เป็นธุรกิจขายปุ๋ย เครื่องมือในการใช้เกษตรกรทุกชนิด โดยถือหุ้นจำนวน 3,300 หุ้น หรือ 33% มูลค่า 5,876 บาท ซึ่งผ่านมายังพบว่าเธอยังนั่งเป็นกรรมการบริษัทและห้างหุ้นส่วนอีก2แห่งได้แก่ บริษัท EPA Entertainment จำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2548 ดำเนินกิจการประกอบค้าอาหารสดอาหารแห้ง เครื่องกระป๋อง และเครื่องบริโภค ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท ปัจจุบันสภาพกิจการเป็นล้าง เมื่อวันที่ 30 กันยา พุทธศักราช 2554 ห้างหุ้นส่วนจำกัด The Best Blacksmith จดทะเบียนเมื่อวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2537 พบนางสาวอุมาพร ในนานนท์นั่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการบริษัทดำเนินธุรกิจประกอบการผลิตและจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์เหล็กดัด ทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท ปัจจุบันสถานภาพกิจการเป็นล้าง เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2555 ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ